สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ อ่าวันนี้เนี่ยพามาดูเรื่องอะไรครับ วันนี้พามาดูเรื่องนี้เลย เสาเข็มกลวงหกเหลี่ยม อ่ะก่อนอื่นก็ดูอันนี้ข้างในนะเนี่ยข้างนอก ข้างนอกเนี่ยมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็น บางทีก็จะเห็นอย่างนี้ อันนี้อันนี้ด้านที่ที่เอาไว้ตอกนะ ด้านตอกด้านกด ส่วนอีกด้านหนึ่งมันจะกลวงกลวงกลวงๆแบบนี้เลย อ่าแบบนี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าไอ ประเภทชนิดนะของเสาเข็ม กลวงหกเหลี่ยมแบบเนี้ยมันมีหลายประเภทนะนะเวลาเลือกซื้ออ่ะต้องเลือกให้ดีและ อย่าเชื่อนะอย่าเชื่อคำพูดนะครับ เพราะจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยของมาส่งแล้วมาเจอทีหลังว่ามันไม่ใช่เนี่ยมันคือคืนไม่ได้นะครับ อ่ะอันดับแรกผมพาดูก่อนเอ่อมันจะมีประเภทแบบนี้นะ ประเภทที่แบบว่ามีเฉพาะไอเนี้ยโผล่มาอย่างนี้นะครับอ่าอาจจะมีสามเส้นนะเขาจะบอกว่าสามมิลสี่มิลอะไร สองจุดห้า มิลนะเป็น Y นะตลอดแนวตลอดแนวก็คือตลอดเส้น นะอันนั้นเป็นแบบที่หนึ่งนะอาจจะมีสามเส้นสี่เส้นก็แล้วแต่นะแบบที่หนึ่งนะแบบที่หนึ่ง ทีนี้ไอ้แบบนี้ไม่ดี นะเวลาจะซื้อต้องถามแล้วก็ให้เขาส่งรูปมาให้ดูหรือถ้ามันมันมันสำคัญก็ต้องไปดูไปดูของจริงเลยนะครับไปดูของจริง หรือไปดูตอนที่เขาทำเนี่ยมันจะดูรู้ครับแต่ว่าพอเขาปิดมาแล้วเนี่ย มันดูไม่รู้ละนะ อ่ะ อันนั้นแบบหนึ่งแบบที่สองแบบที่สองนะก็คือแบบนี้ อ่าแบบนี้มันจะมีจะมีเนี่ยอันนี้ประมาณสี่นะสี่มิล อันนี้ สองจุดห้า นะแล้วแต่แล้วแต่โรงแผนที่เขาทำมีรัดรอบอย่างนี้เป็นระยะเช่นทุกยี่สิบเซนนะยี่สิบเซนเนี่ยไปเป็นปลอกไปเงี้ยอ่าถ้าเป็นผมอะผม จะเลือกแบบนี้นะแล้วก็เคยเอามาแล้วเป็นแบบเนี้ยมีแค่เนี้ย แต่มีแค่สามเส้นด้วยนะเออมันเป็นยังไงครับเวลาเขาตอกนะมันหักหักง่ายเวลาขนย้ายบางทีหักเปราะลงกลางคันเลย นะอันนี้ถ้ามีอันนี้เนี่ยมันจะ ช่วยได้มากกว่านะนั้นก็เวลาซื้อนะครับก็ต้องซื้อแบบนี้เนี่ยถามว่ามีเหล็กรัดรอบไหมถามแต่อย่าไปถามเขาว่ามีไหมต้องถามว่าของคุณเป็นยังไง เนี่ย ดีไซน์หรือว่าเหล็กเสริมข้างในอ่ะ เหล็กเสริมข้างในเป็นยังไงนะถ้าอย่างนี้จะดีกว่านะครับเนี่ยจะมีทุกสมมติว่ายี่สิบเซนสามสิบเซนอะไรก็แล้วแต่นะเขารัดรอบมาด้วย นะครับอ่ะแต่บางทีมันก็อาจจะมีว่าบางบางรุ่นน่ะ บางรุ่นเขาก็ดึงนะ ดึงดึงเหล็กนี้แล้วก็ หล่อหล่อซื้อตัดมันก็จะดึงขดเข้ามาอย่างนี้นะครับแต่ไอ้แบบนี้ก็มันอาจจะดึงไม่ได้นะเขาก็เลยทำแบบนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะจะดึงหรือไม่ดึงเนี่ยส่วนใหญ่เขาเขาไม่ดึงหรอกนะก็เป็นธรรมดานี่แหละแต่ว่าเอาจำไว้ว่ามีสองแบบนะครับแบบที่มีเหล็กรัดรอบนะอันนี้เดินไปตั้งแต่หกเมตรเนี่ยเต็มเลยแต่เวลาทำเสร็จแล้วมันมองไม่เห็น นะมองไม่เห็นหรอกมันจะเห็นก็ตอนตอนนี้แหละ กับอีกแบบหนึ่งคือมีเฉพาะเส้นนี้ นะสามเส้นสี่เส้นอะไรก็แล้วแต่ ไอแบบที่ดีคือแบบมีเหล็กรัดรอบนะครับมันก็อาจจะแพงกว่าบ้างเล็กน้อยหรือเผลอๆจะเท่ากัน นะไอการเลือกซื้อเนี่ยต้องดูหลายๆที่นะครับมันก็อยู่ที่ปริมาณด้วยนะครับอ่ะอย่างนั้นอันนั้นก็คืออันนี้คือแบบแบบที่ดีนะมันจะมีเหล็กรัดรอบตรงนู้น เหล็กรัดรอบตรงนั้นนะนี่นะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ครับอ่ะอันนี้ก็คือเสาเข็มที่เรากด นะกดเข้ามาแล้วก็เอ่อกำลังจะ เทคอนกรีตนะบริเวณนี้ นะครับก็เลยพามาดูว่าเอ่อ มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ อ่ะอย่างตัวนี้ก็คืออีกทีนะครับก็ appearance ภายนอกมันจะเป็นแบบนั้นเลย เนี่ยมันจะเป็นตันๆอย่างเงี้ยแล้วอีกฝั่งนึงมันก็กลวงๆ นะกลวงๆแต่ว่ามองไม่เห็นเนื้อใน นะอาจจะเห็นแค่ปลายนี้โผล่มาหรืออาจจะไม่เห็นเลยนะซึ่งแล้วทำไงล่ะก็ถามเขาว่าของคุณเป็นยังไงทีนี้ถามเซลล์เนี่ยบางทีก็ตอบไม่ได้ก็เป็นมาตรฐานมอกอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง ถ้าจ่ายเงินไปแล้วนะ แล้วเขามาส่งแล้วรับของไปแล้วเนี่ยมันก็คือ จะไปเปลี่ยนจะไปเคลมอะไรมันก็คงลำบากนะ งั้นถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะพยายาม ถามเขานะว่าเป็นยังไงให้เขาส่งรูปมาให้ถ้าไม่แน่ใจก็ไปดูไปดูเลยไปดูของจริงเลยก็จะเห็นนะก็ถามเขาขอไปดูหน่อยมันไปดูอันที่มันหักๆนะครับหรือถ้าเป็นโรงแพลนที่เขาทำอยู่เขาจะพาไปดูเลยว่าของเขาเป็นแบบนี้นะก็จะเห็นเขาทำแบบไว้เตรียมเทคอนกรีตนะเตรียมหล่อถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอเค นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีเลือกซื้อเอ่อเข็มกลวงนะ เข็มกลวงหกเหลี่ยมนะ <coughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับข้างในเนี่ยมองไม่เห็น นะครับนะวิธีเลือกซื้ออ่าก็เป็นแบบที่ผมเล่าให้ฟังนะอ่า ดูความแตกต่างอีกทีหนึ่งนะ อ่าอันนี้ก็คือคือมีมี มีเหล็กรัดรอบนะ บางอันก็ไม่มีแต่อันนี้มีรุ่นเนี้ยมีซื้อมาหลายหลายทีนะ ก็บางทีก็บางโรงอ่ะไม่มี อันนี้มีโอเค บางรุ่นไม่มีเจอแล้วนะหักง่าย นะครับ อ่ะถ้างั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการเอ่อเลือกซื้อนะเอ่อเข็มกลวง หกเหลี่ยม นะว่าเลือกแบบไหนถึงจะดีนะครับมีคำถามมีคอมเมนต์ใส่ไว้ใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ